สวัสดีค่ะ โอ้ ถ้ารู้ว่ามาถ่ายนี่จะโชว์เลยนะ โชว์ขันเลยค่ะ เพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้ก็โชว์ขันแล้วค่ะ ให้ทักทายตอนเช้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลย โอ้โห เพราะมาก เพราะมาก เพิ่นย่างตอนเช้าเด้อจ้ะ ตอนนี้ยังบ่ได้ให้อาหารเลยจ้ะ กำลังสิเอามาให้เพิ่น ก็เลยพาเพิ่นมาย่างซะก่อน ไป ไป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  อ้าว ใครนี่ โอ้โห เสียงเพราะมากเลยครับ พี่ตี่ลี่ เพิ่นสิอยู่ในถนน ไก่ก็อยู่เต็มเลย ว้าย หลีถัง หลีถังชอบ เอาเอาเอา เอา อ่ะ เก่งมากเลยพี่ตี่ลี่ อ่ะ อ่ะ อันนี้มักเล่น มักเล่น มักจม ขออาหารอยู่เรื่อยๆได้นี่ อ้าว พี่ตี่ลี่ไปแล้ว พี่ตี่ลี่ไปแล้ว แต่ว่าก็ไปขันต่อจ้ะ ไปแล้ว ไปขันต่อ ขันอยู่ในสวนนี่แหละจ้ะ อีกทีสิ อีกทีสิ อีกที อันนี้ก็ย่างนำเลย เอ้ย เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลย เก่งมากๆ เก่งมากๆ ไอ้แต่สาวๆล่ะ <laughs> แต่สาวละกัน แล้วก็แต่สาวด้วยค่ะทุกคน เออ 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 ไปละ สองสาว สองสาว สามสาว ไปละจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้า ช่องป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ